วิญญาณหลอกหลอน สนับสนุนโดย เราเอง <laughs> โอ๊ยขอโทษนะคะทุกคนไม่ถนัดใช้เสียงแบบนั้นจริงๆ มันไม่ไหวฮะเจ็บคอไปหมดเลย เพราะปกติแล้วเสียงคอเราค่อนข้างจะไปทางโทนแบบน่ารักซะด้วยสิ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Dandy's World เวอร์ชันอัปเดตใหม่ ที่น่าจะเก่าไปแล้วสำหรับบางคน หรือบางคนยังไม่นะ <laughs> มีใครบ้างฮะที่ยังเก็บตัวใหม่ไม่ครบมีหรือเปล่า หรือถ้าใครที่เก็บครบแล้วเล่นกันไวเหลือเกินนะ แต่เราเองก็เหมือนกันฮะ เก็บครบแล้ว <laughs> สดๆร้อนๆวันนี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่ไง <laughs> ในวันนี้ตัวที่เราจะมาเล่นกันก็คือ Connie หรือตัวที่เราเรียกว่าวิญญาณตามติด ก่อนที่เราจะไปเล่นเธอเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า วิธีการได้เธอมานั้นทำยังไงบ้าง ขั้นแรกนะฮะ ทุกคนต้องมีทั้งหมด 2,000 น้ำหมึกด้วยกัน เมื่อผ่านขั้นแรกแล้วก็จะไปสู่ขั้นต่อไป นั่นก็คือการหา research ของ Connie ทั้งหมด 50%ด้วยกัน บอกตรงๆ ช่วงแรกอะหาไม่เจอเลยฮะ หายากกว่า main เข้าไปอีก หาจนท้ออะแต่ตอนนี้ได้ละสบายใจละ มาในส่วนของค่า status ของ Connie กันบ้างนะฮะ Connie มีทั้งหมด 3 หัวใจ ส่วน skill check มี 2 ดาว Movement Speed มีแค่ ฮะ 1 ดาวเท่านั้นเหรอ โอ้โหโคตรช้าเลยนี่ ว้าว ไหวไหมเนี่ย ต่อมาคือ stamina นะฮะ มีอยู่ 3 ดาว ส่วนค่า stealth โอ้โห ว้าว สมกับเป็นวิญญาณตามติด โคตรจะไม่โดดเด่นเลยฮะ มีถึง 5 ดาว อันสุดท้ายคือค่า speed ในการปั่นเครื่องมีทั้งหมด 4 ดาวด้วยกัน ถ้าเกิดมองจาก status แล้วไม่น่าใช่ตัวล่อแน่ๆ movement speed ต่ำขนาดนี้ น่าจะเป็นพวกตัวปั่นเครื่องหรือเปล่าฮะ ต่อมานะฮะ คือ ability เพียงหนึ่งเดียวของเขา ที่มีชื่อว่า Hunting Escape เป็นประเภท Activate หรือการกดใช้นะฮะ เขาเขียนไว้ว่า Connie สามารถล่องหนได้เป็นเวลา 5 วินาที และในช่วงที่ล่องหนนั้นเหล่า Twisted จะมองไม่เห็น Connie เลยนะฮะ เว้นเสียแต่ตัวละครระดับ Lethal จะมองเห็น Connie นะ ทุกคนต้องระวังข้อนี้ไว้ด้วย แต่ตัวละครระดับนั้นมันคือตัวอะไรวะ <laughs> เอาจริงๆเลยคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละตัวมันมีระดับอะไรบ้างในเกมเนี้ย <laughs> เล่นมาตั้งนานแล้วเชียว อ้อส่วน cooldown ของ skill นะฮะ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะเนี่ย อ้าวเฮ้ยข้อมูล <laughs> ไม่มีข้อมูล เดี๋ยวกดใช้ก็คงรู้เองแล้วกัน เอาเป็นว่าซื้อก่อนแล้วกันนะฮะ กับตัวนี้นี่นะ และนี่ก็คือหน้าตาของผีน้อยตามติดผู้น่ารักของเรา ว้าววิญญาณหลอกหลอน วิญญาณตามติดกว่าจะหาเจอโคตรลำบากลำบนเลย <laughs> ได้มาแล้ว เอาละไปเล่นกันดีกว่าอ้าว ทั้งห้องมี3คนเหรอเฮ้ยนี่เซิร์ฟวีปะเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในตอนนี้ช่องของผมได้เดินทางมาถึง 10,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกันได้ทำการเปิดระบบสมาชิกระบบที่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะเมื่อทุกคนกดเข้าไปจะมีให้เลือกอยู่3 tier ด้วยกันทุกคนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะฮะเมื่อทุกคนทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะฮะก็คือป้ายสนับสนุนด้านหลังชื่อของทุกคนเป็นรูปเจ้าตัวนี้เลยที่จะเริ่มตั้งแต่1หางไปจนถึง9หางพร้อมกับอีโมจิที่มาจาก Dandy's World แบบน่ารักน่ารักเลยนะใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะทุกคน ช่วงผีหลอกวิญญาณหลอน มาแล้วฮะกับชั้นหนึ่งกับตัวที่มี movement speed ต่ำที่สุดในเกม <laughs> นี่คือธรรมดาใช่ไหม นี่ยังไม่ได้ speed นะฮะแต่ถ้า speed ล่ะ ว้าว อุ้ยขอลองเลยได้ปะวูจ้า อ๋อ โอ้ว้าว มันหายไปแบบนี้เลยเหรอ มันให้ความรู้สึกแบบไอ้ smoke bomb ที่ปาตุ้มอะเงาแล้วก็ cooldown skill เมื่อกี้เราเห็นน่าจะ50วิได้นะนานเอาเรื่องนี่เอา อยากแตะเราไหมจ๊ะวีวี ล่องลอยล่องลอยฮะที่ปันนะอยากลองปันนะหีอยากลองปันเอาอะไรวะน่ะใครเปิดเล่นนะ วี วี ว้า มันก็ ช้าดีนะ <laughs> เอา อะไรวะนะ เราสามารถล่องหนผ่านแคปซูลนี้ได้ปะมันได้ไหมฮะเราจะโดนยิงปิ้วไหมอยากลองอ่ะ ขอลองได้ปะอุ้ยมีเพื่อนอยู่อ่ะ ลองไม่ได้เลยเดี๋ยวเราเพื่อนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพอเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวลองกันนะฮะอยากรู้ว่ามันจะโดน damage ไหมอ่ะเพื่อนไปหรือยังเพื่อนไปแล้วนะเราจะเปิดนะเราต้องเปิดปะแล้วก็กด skill ล่องหนนะฮะรอก่อนรอช่วงเปิดลิฟต์ก่อนเปิดกันยัง มันนานจังอะเฮ้ยเฮ้ยขยันหน่อยหมายถึงตัวเราเนี่ยขยันหน่อยไม่ทำอะไรเลย <laughs> เล่นอย่างเดียวเลยเฮ้ยยายาขาผมไม่แตะพื้นนะครับเพราะอะไรเหรอเพราะผมไม่มีขาไงล่ะ <laughs> เอานะจุ๊บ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 นี่เป็นไงโดนไหม เฮ้ย โหไม่โดนเลยเลยว้าว จะดี การที่เราล่องหนได้ก็เท่ากับว่าเราจะไม่โดน damage แบบ 100% เป็นตัวที่เอาเรื่องวะทุกคนชอบชอบชอบ <laughs> อยากจะลองกดเล่นๆอุ้ยแล้วถ้าเรากดตอนที่เราโดนไล่แล้วเอาไปให้เพื่อนล่ะมันจะเป็นยังไงฮะทุกคนน่าสนใจเนาะเงี้ย แบบเนี้ย นี่ถูมือเลยสิเงี้ยน่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมอะมีวิญญาณหลอกหลอนเราก็อยากลองทำสินะแต่ก่อนอื่นทำงานก่อนฮะปั่นสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ทำอะไรเลย ที่หลอกที่หลอนเก็บของหน่อย วิวิโอโอ้อันนี้ต้องการมากเลยอยากเพิ่ม speed วันนี้อย่าบอกนะชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะนั่นก็เครื่องหนึ่ง3แล้วไปรอที่ลิฟต์ดีกว่าวีว่าวีว่าผมจะไปรอคุณผมอยากจะสิงในเครื่อง สิงแว็บเอ้ยเอาจริงๆนะฮะถ้าความสามารถเข้าเหมือน Twisted ก็น่าจะโกงเหมือนกันนะไม่ใช่ล่องหนอะแต่เป็นสิงเครื่องอะพอโดนไล่ล่าแล้วก็กดสิงเครื่องแบบเนี้ยเครื่องใกล้ๆอะก็โอเคนะดูโกงดี เอาใครโดนรัวๆเลยวะ ตรงนี้เหรอ มาสิเดี๋ยวรอให้มาเลยตามมาสิวี ผมคือผีหลอกผีหลอนเฮ้ยจังหวะนี้มันต้องหูจ้า นี่ ข้อจะโกง ว้าเท่านี้เราก็จะไม่โดนตัวหน้าลิฟต์กัดอีกต่อไปฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวแต่เพื่อนโดนนะเรายังไม่เคยปั่นสักเครื่องเลยอยากดูประสิทธิภาพในการปั่นของตัวนี้ฮะ คือนี่ไงเฮ้ยโอ้นั่นไงเจอแล้วเขาปั่นแบบเด่นๆเลยนะ อย่านะเว้ย โอ้หลอดค่อนข้างจะเล็กเนี่ยเฮ้ยสุ่มกระชาตรงหน้าเหรอ แต่ในด้านความไวในการปั่นอู้เอาเรื่องทุกคนครับช่วยๆกันปั่นหน่อยนะครับเราต้องการเจออะไรที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอไอ้นี่ไหมนะฮะ ฝาแฝดของเราน่ะหายากซะด้วยสิอยากเจออ่ะคงเป็นอะไรที่สุขน่าดูเลยถ้าเกิดได้เจอฝาแฝดแต่ตอนเนี้ย ไปรีบก่อน เพราะ นี่เราเหลือเพื่อนกี่คนแล้วเนี่ยงองอแต่ไม่น่าหมดเว้ยรอแป๊บ แวบเราคนสุดท้ายปะ เหลือ5 <laughs> มันหายไปไหนกันหมดอะ จากความรู้ที่เราได้รู้มาตั้งแต่ชั้น5เป็นต้นไปถึงจะเจอเมนใช่ไหมความรู้ใหม่ก็หมายความว่าชั้นนี้ต้องมีเมนนะสิมีปะว้าวมันคือไอ้ลากไม้ เราหลบเขาได้ไหม เขาไม่ใช่ตัวแบบไอ้เลดฮงเลดฮอลใช่ไหมวันนี้ ว้าวแล้วก็หลบเขาไงดีอุ้ยชั่ว เฮ้ยเฮ้ยได้ทุกคนได้ <laughs> มันทำได้ลากไม้นี่คือนับเป็นแค่ตัวเมนใช่ไหม และไอ้เลดเท่าคือตัวอะไรอะแดนดี้เหรอ น่าจะเหลือแค่แดนดี้แล้วแหละถ้าเกิดเราหลบแดนดี้ได้ด้วยคงดีอะเพราะแดนดี้มันกัดทีโหดมากเลยมันเอาไปหมดหัวใจเลย ได้เวลากลับมาเป็นหน้าที่ปั่น มันไม่มีใครปั่นเครื่องเลยฮะยัง0/5อยู่เลย ปั่นกันช้าจังโอดเอ็ดแอดแอดโอดเอ็ดแอดแอดโอดเอ็ดโอดเอ็ดโอดเอ็ด อีกทั้ง3เครื่องไงหาไม่เจอและโอ้ เพิ่งชั้น5เองระเบิดกันไว้เปิดปะ นี่นะ <laughs> เฮ้ยมันตามใครมาไม่ใช่เราไม่ใช่เราแน่นอนเงียบ รอดว่ะระเบิดกันเก่ง เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น ไม่เดี๋ยวนะเรามี stealth 5ดาวไม่ใช่เหรอ ทำไมเราถึงโดดเด่นฟะโอ้ ปัดโลออนได้ล่ะแล้วเมื่อกี้คือโลออนระเบิดใช่ไหมว่าชอ งงฮะตอนนี้ผมงงผมโดดเด่นได้ยังไง นี่ไงมันควรเป็นแบบนี้สิเราเหลือกี่คนช่วยบอกผมทีถ้าผมอยากรู้ผมควรปั่นเครื่องนี้ใช่ไหมปั่นให้ก็ได้อย่าหันมานะ ขอบคุณที่ไม่เป็นดังหวัง นี่แน่ <laughs> ลงไงอ่ะ <laughs> แต่ทีเนี้ยปั่นไม่ได้ เงี้ยพี่เอาลากไม้พี่กลับไปด้วยโว้ยอย่านะ ไอ้ขอนไม้อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำในสิ่งที่เราคิด ไม่คุ้มหรอกเดี๋ยวเราปั่นให้เองยืนสวยๆแล้วรอไปอย่างนั้นแหละนะรอที่ลิฟต์เลยรอเลยขอรอแหละช่วยอยู่รอดทีฮะไม่งั้นเหงาแย่เลยเรา เหลือ2คนเหรอจริงอ่ะ เฮ้ยจริงโอ้โหกลายเป็นเกมดูโอซะแล้ว สู้กันต่อเจ้าขอนไม้เราจะไม่ยอมแพ้กันใช่ไหม คงไม่ทิ้งกันไว้กลางทางนะสู้กันไปด้วยกัน20ชั้นต้องประเกิด วิหงวิหงเดี๋ยวช่วยปั่นให้อย่างรวดเร็วเลย เสร็จแย่ <laughs> เสียดายอย่างเดียวเลยถ้าจะไม่ผิดไอ้ขอนไม้มันไม่ใช่ตัวปั่นอ่ะมันเป็นตัว support น่าจะปั่นช้าน่าดูเลยตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยฮะหรือไม่ได้ปั่นหรือเปล่าวะมันระเบิดไปหรือยังเนี่ยช่วยบอกผมทีว่ายังอยู่อ้าวแถวนี้ไม่มีเครื่องด้วยขอนไม้ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ขอนไม้นั่นมันเหลี่ยม อ๋อขอนไม้ยังอยู่เฮ้ยขอนไม้ยังมาทางนี้อย่าทำอย่างนั้นโอ้ดีมากดีมากเอ้า ฮะ ฮะ ไปหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันคือการเสียสละนี่นะโอ้เศร้าใจอะฮะเหลือคนเดียวเลย และแล้วเราก็กลับกันมาแล้วนะฮะกับชั้นที่6โดยมีสมาชิกในปาร์ตี้อาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่แต่เยอะกว่ารอบแรกแน่นอน <laughs> อันนี้วีไม่ใช่เหรอฮะปกติวีมันดูโป๊ขนาดนี้เลยเหรอมันเหมือน ให้พูดตรงๆเลยก็อะโวคาโดอะฮะจริงๆนะฮะเรามีความคิดหนึ่งที่อยากจะทำมาสักพักแล้วแหละไม่รู้ว่าทุกคนมีความคิดเหมือนกันไหมตอนที่เล่นวิญญาณตามติดอะคือการที่เราล่อ Twisted และกดล่องหนต่อหน้าเพื่อนนะฮะมันดูจะเป็นอะไรที่น่าโดนด่าเหลือเกินอยากทำอ่ะติดอย่างเดียวกลัวโดนด่าความดีในตัวมันล่ำร้อง ว่าให้ทำเถอะเอ้ยไม่ใช่สิมันต้องความชั่วในตัวเด็ที่สรุปก็คือความดีในตัวเราก็อยากให้ทำเหรอ ไม่เหลืออะไรแล้วนะแบบเนี้ย <laughs> ไปกันต่อยาวๆภารกิจตามหาฝาแฝดที่เป็นร่าง Twisted ไม่ใช่ร่างแบบนี้นะอันนี้มันคือเพื่อนร่วมทีมอะไม่ชอบฮะไม่ถูกชะตาผีสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเราว่าเราไม่คุ้นแบบนี้นะอันนี้คือแบบอะไรอะแบบใหม่นี่ว่าว้าวเล่นตัวใหม่สองตัวเจอแบบใหม่สองตัวเลยก็เท่ากับว่าตอนนี้เราก็เหลือแค่แบบเดียวป้าที่ยังไม่เจอฮะคือไอ้นั่นอะแบบชีสอะอยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลยมันเจออะไรที่ชั้นไหนกันนะเออแต่ก็เจอเครื่องเฮ้ย ไอ้หมอนี่แย่งปั่นเราบอกแล้วไงว่าผีสองตัวเราอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ สักคนหนึ่งมันต้องจากกันไปอ้าวให้เหรอเฮ้ยใจดีจังเราญาติดีกันแค่ริบเดียวพอนะโอเค อุ้ยแค่เปิดวะ โดนไหมไอ้มันช่างโลภโดยไม่ดูตามมาตะเรือให้ดีจำไว้นะฮะหนูๆเวลาจะเปิดอะไรสักอย่างดูให้ดีๆนะฮะว่าข้างในมันอันตรายหรือเปล่า วิธีดูยังไงนะเหรอก็เปิดไงฮะ <laughs> ภาพโรงงานนรกอะไรกันวะเนี่ยทุกคนยืนปั่นกันหมดเลยโดยที่เรียบร้อยสตรอเบอรี่โดนกัดสตรอเบอรี่ฮ่าฮ่าสตรอเบอรี่ไปเลยอ่ะเอาแล้วไงโรงงานนรกมันก็ต้องมีคนเสียสละสินะ <laughs> ลาก่อนสตรอเบอรี่ เราจะคิดถึงเธอเอาจริงๆเลยคือเธอยังไม่ได้ให้หัวใจเราเลยอะฮะเพราะเราไม่เคยเลื่อนรถเลยเราโคตรเก่ง <laughs> มาตั้ง9ชั้นอะสตรอเบอรี่รอดมาได้ไงวะน่ะถ้าล่างจะระเบิดง่ายขนาดนั้นอะวะเด อุ๊ยมีตัวหน้าลิฟต์เหรอไม่มีปัญหาสำหรับเราเลยนะบอกไว้ก่อนแล้วนะก็จะเทพ มาซี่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 เฮ้ยเอ้ามีตัวอยู่ตรงนี้ฮะ ไม่รู้เรื่องเลยฮะนึกว่าอยู่กับหมาหมดเลยอ่ะ daddy มียาไหม เนี่ยไงเสียเลือดโดยเปล่าประโยชน์ เฮ้ยต้องจริงจังหน่อยแล้วฮะเราจะฮะโอ้โหเจอไดโนเสาร์ในชั้นเนี่ยเหรอ ข้อจะแคบแต่เราไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเราล่องหนได้ฮะ และยิ่งมีหมาอยู่ด้วยอ่ะเราไม่โดดเด่นเลยฮะเราผ่านได้เลย นี่ไง เอ้าไม่ได้เหรอชอบไปเลย ก็นึกว่าผ่านได้อ่ะ เอ้าไม่ใช่หมาแล้วใครไปแล้วอุ้ยมีคนโดนกัดอีกแล้วอีดแอดอีดแอดอีดแอดแอดอีดแอดเอ้ยมีคนปั่นอยู่ข้างๆด้วยสวัสดีฮะวีเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้สุขสบายดีไหมดูแล้วนายดูโป๊โปนะฮะแต่งตัวหน่อยหรือเปล่าอนาจารนะเนี่ยคิดอีกทีไม่เหมือนอะโวคาโดแล้วอะเหมือนถั่วแระเลยอะถั่วแระสายพันธุ์เหลี่ยม ส่งตรงจากญี่ปุ่นแต่เล่นเป็นวิญญาณตามติดนี่รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นแบบ 2,000% จากแต่เดิมเก่งแบบ 1,000% นะอันนี้คือ 2,000% อะเก่งสุดๆอ๋อ เฮ้ยตัวเราข้อสว่างโอ้ เฮ้ยสว่างใคร แล้วไงอะครับผมมาเจอเอ้ยโอ้ดูดิฮะทุกคน <laughs> นี่มันด่านที่เราหลงเนี่ยฮะโอ้โหข้อจะแย่ แล้วทำไมเราต้องเจอด่านนี้พร้อมกับไฟดับทุกรอบเลยไม่เข้าใจอยากจะเห็นด่านนี้ไปเต็มๆสักรอบไม่ได้หรอฮะไฟไม่ดับได้ไหมมันทำให้กันได้ไหมฮะเซ็งเซ็งเซ็งกดใช้เลย อยู่ไหนครับอีก3เครื่องอยู่ตรงไหนครับโอ้ยติดด้วยครับอยู่นี่ไหมครับมีเครื่องไหมครับโอ้โหห้องเชือดโอ้โห ไม่ควรเข้ามาอย่างแรงห้องนี้ หาเครื่องไม่เจอเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันวะเพื่อน นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนโอ้ยงานดนตรีไงเอ้ยนั่นเครื่องปะ เออจ้ะมีคนปั่นแล้ว แล้วเราเอาไงอะหาเครื่องที่ยังไม่ได้ปั่นดูสิ นี่ไง เจอแล้วมันอยู่ในการคำนวณเรากะไว้แล้วฮะว่าเครื่องอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นมุมซ่อนที่ดีไงมีรถ2คันบัง ชั้นที่16เฮ้ยนี่มันห้องชีสนี่เฮ้ยเจอห้องใหม่ เฮ้ยอย่าพึ่งดิคนกำลังดีใจกับห้องใหม่อยู่อะ อ้าวเจอตัวนี้ด้วยเหรอหวัดดี เยา อู้ห้องใหม่ฮะใครเห็นวะ เห็นผมแล้วยังไงฮะผมทำแบบนี้ได้นะครับเถอะเอ้ย skill ผมนะมันเทพนะครับโอ้โห โอ้โหไอ้ฝั่งนี้ก็ตามกันเยอะเหลือเกินนะ ห <laughs> มากระเป๋าเขาจะทำหน้าที่เลยฮะสู้ๆนะหมากระเป๋า ที่นี่คือที่ไหนก่อน <laughs> ที่เราเรียกว่าห้องชีสก็เพราะมันสีเหลืองอะฮะแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรอะพิพิธภัณฑ์ไหมที่เราจะพูดก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ของไอ้เจ้าตัวนี้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ของตัวนี้ ใช่ไหม <laughs> งงไหมมันคือไดโนเสาร์ and ไดโนเสาร์อะและไอ้รูปนี้คืออะไร หรือว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เขารักกันเหรอที่เราบอกว่าไบนี่รักไดโนเสาร์ไม่ระเบิด อ่ะมาต่อกันดีกว่าฮะอย่าเพิ่งสนใจอันนั้นเลย ที่เราบอกว่าไบนี่รักไดโนเสาร์นั่นไม่จริงเหรอหรือว่าจริงถึงจริงแล้วเป็นรักสามเศร้า น่าสนใจเหลือเกิน รวมถึงไอ้คู่นี้ด้วยจริงๆแล้วมันยังไงวะ ทำไมไดโนเสาร์ถึงดูชอบถั่วแระล่ะอ้าวสวัสดีครับ หมาหายไปแล้วสินะผู้ชาโลหนโว้ย <laughs> no damage <laughs> เนี่ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ขอโทษ เดี๋ยวก่อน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 เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ด่านใหม่อะมันติดไง เฮ้ยโอ้ตัวนี้อะติดอีกต่างหาก ในทันทีที่ไม่มีหมาชีวิตก็ค่อนข้างจะซวยเนี่ยจะหลุดยังไงวะเนี่ย ไม่หลุดสักทีอะงงแมป งงอุ้ยใครหิวข้าวบ้างครับหิวข้าวไหมกินข้าวก่อนได้นะแวะได้นะอ๋อโอ้โห